หนึ่งท่าเพิ่มกล้ามเนื้อแกนกลางให้แข็งแรงลดปวดหลังกันครับไปเริ่มต้นจากการหาเก้าอี้หาเบาะขอบเตียงแล้วก็ตัวโซฟามานะครับผมหลังจากนั้นเราดันมันเข้ากับที่กำแพงของเราให้มันมั่นคงเนาะมือสองข้างกว้างเท่าหัวไหล่ครับหลังจากนั้นวางลงไปที่ขอบเก้าอี้ของเราเลยนะครับแล้วยืนอยู่บนปลายเท้าของเราหลังจากนั้นครับเก็บคางเข้าหาคอแล้วก็เหยียดตัวสะโพกเหยียดตัวหัวเข่านั่นเองเนาะมันจะทำให้หน้าท้องต้นขาและก้นของเราเกร็งเป็นลูกขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเราดึงเข่าข้างหนึ่งเข้ามาหาหน้าท้องของเรานะครับแล้วเหยียดกลับลงไปนะและสลับข้างดึงเข้ามาช้าๆและเหยียดกลับลงไปสังเกตนะครับว่าผมจะพยายามทำตัวผมให้นิ่งเนาะ ไม่ให้ตัวมันแกว่งนะครับไม่ให้ตัวมันแกว่งอย่างนี้เนาะอ่าพยายามดึงเข้ามาแล้วให้มันอยู่นิ่งๆที่สุดจังหวะที่เราเกร็งนิ่งๆนี่แหละครับผมตัวหน้าท้องข้างในของเรามันจะทำงานมากๆเลยเนาะแล้วทำซ้ำไปครับผมทั้งหมดประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หกสิบ วินาทีต่อหนึ่งเซตนั่นเองมันบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางให้แข็งแรงทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับและอาการปวดหลังเวลาที่เรานั่งนานหรือว่ายืนนานก็จะค่อยๆดีขึ้นและก็หายไปในที่สุดครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ